สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับจะพาทุกคนไปยืนยันตัวตนเพื่อเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน K Plus ของธนาคารกสิกรไทยนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการยืนยันตัวตนกันเลยนะครับ อันนี้ครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าธนาคารกสิกรแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับผม วิธีการสังเกตตู้ เอ ที เอ็ม นะครับที่สามารถยืนยันตัวตนได้นะครับผมให้สังเกตตรงนี้นะครับนี่จะมีคำว่า K Check ID นะครับผมอ่ะ อ่ะกดเลยครับยืนยันตัวตน บึ๊บ แล้วก็เสียบบัตรเข้าไปใหม่ทีนึง
กรุณาเก็บบัตรประชาชนของท่านจากช่องอ่านบัตรประชาชน และกดปุ่มยืนยันเพื่อทำราย
โอเคก็ปุ่มยืนยันนะครับ โอเคตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบข้อมูลนะครับผม
ดิวอย่าไปจับมัน
รอสักครู่ โอเคก็เข้าที่แอปธนาคาร ตอนนี้เราก็เข้าแอป K Plus โอเคกดดำเนินการต่อ กดยินยอม กดตกลงปึ๊บ สแกนหน้า ปึ๊บ อ่ะ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ เสร็จแล้วก็กด ดำเนินการต่อ อ่าตั้งรหัส หกหลัก โอเคกดอ่าแล้วก็เข้ารหัสหกหลักครับ อ่าโอเค ต้องเลื่อนให้สุด โอเคอ่ะเรากดยอมรับปึ๊บยอมรับ กดยินยอมยาวๆไปเลย
รับเงินแล้ว อย่าลืมบัตรนะคะ
โอเค ดำเนินการ
ไม่เป็นไรเก็บเดิน ได้เหมือนกัน
โอเคพร้อมใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากที่เราไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทยเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อเราเข้ามาสู่แอปพลิเคชัน K Plus นะครับผมเราก็จะอยู่ในหน้าแรกแบบนี้นะครับผมให้เรากดเข้าไปที่ธุรกรรมนะครับตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับผมอ่ะในส่วนบนนี้นะครับผมก็จะเป็นเลขที่บัญชีธนาคารของเรานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นยอดเงินในบัญชีธนาคารของเรานะครับผมในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการโอนเงินนะครับผมเติมเงินจ่ายบิลถอนเงินนะครับก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับผมอ่ะยังไงก็ลองปรับใช้กันดูนะครับเท่านี้นะครับผมเราก็มีบัญชีธนาคารออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งสามารถที่จะ โอนเงินนะครับผมเติมเงินจ่ายบิลถอนเงินได้ภายในแอป โดยที่ไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ส่วนท่านใดนะครับผมที่มีปัญหาตรงไหนนะครับผมหรือว่าติดขัดอยู่ในขั้นตอนใดนะครับ สามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ